สวัสดีครับผมกลอินท์โสครับผมวันนี้นะครับผม อี พี นี้เดี๋ยวผมจะมาสมัครงานครับผมชีวิตมันตกงานนะก็เลยต้องมาหางานทำกันอีกแล้วนะครับผม อี พี นี้จะสมัครงานได้หรือไม่หรือเจ้าของจะด่าเราหรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เท่ไหมนี้ แหม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะสมัครงานได้ไหมวันนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ไป พี่ครับพี่ครับ
ครับผม
มาสมัครงานครับผมรับสมัครงานไหม
ไม่
ไม่รับเหรอ
ใช่
พี่ขายอะไรอ่ะ
ก๋วยจั๊บ
ขายก๋วยจั๊บเหรอ ไม่ไม่รับสมัครงานนะ ไม่เป็นไรครับ
น้องเป็นแล้วเหรอ
เต็มแล้วเหรอ
ใช่
ได้ครับขอบคุณครับผมครับ พี่ครับพี่ครับ รับสมัครพนักงานไหมพี่ รับสมัครสมัครพนักงานไหม
เราสมัครงานไหม ไม่
รับสมัครงานไหมที่นี่ ไม่รับเหรออย่าผมเดินมาไล่ทีหูเลยนี่
ใครสมัครงานเด้อ
ใช่ครับห้าห้านั่นเลยครับ
ถ้าอยากก็มีงาน
อย่าผมขอหนังนี้ได้ไหม
ได้
ได้นะ
สมัครงานก็สมัครบริษัทนี้สมัครนี้ก็
ตั้ม
นะ
แบกปุ้ยเลย
ไอ้ยา
แบกรอบไหม
ตั้มตั้มมา ตนัดทางไหนอะ
ได้เม็ดผมทำอะไรถูกตั้งเลย
ไม่ไปสมัครนู้นลุงเจือนั่นก็หลับ
อืม
มันเป็นโรงงานในแต่ว่านะ
อย่า ไม่ไม่ไม่หลับนาทีนี้นะ
ทีนี้ไม่ไม่
อย่าได้ไม่ผมครับ
ครับ
เหนื่อยเหล่าผมนะ พี่ครับ พี่ครับพี่ครับ รับสมัครพนักงานไหมพี่ รับรับสมัครไหม รับสมัครงานไหมครับ มามาสมัครงานครับผม มีมีไหม ไม่รับใช่ไหม ไม่รับนะครับ ไม่ได้รับนะโอเคครับ ไม่รับเลยเหรอ ไม่รับเลย ป้าขายอะไรครับ
ตาเลยน้อง
ป้าหลับสมัครงานไหม
ฮะ
หลับสมัครงานไหม
ไม่
ไม่หลับเหรอ อุ้ยมาสมัครงานนี่พูดปลาไล่วันเลยเลย
ทำงานแต่ไรไม้ใกล้ปลา
ไข่ปลาถึงหลับไม่เป็นลูกน้องไข่ไข่ปลาทำได้กันนะผมไปดิ จริงผมทำได้พี่นี่ เป็นลูกน้องไข่ไข่ปลาอะไรนี่ ผมเวียนปลามาสามวันเลยผมว่าปลาหลับมาว่าถึงแม่นข่าวมาเลี้ยงเราเลย
อะไร
ทุกวัน ปีเจ้าของเนี่ย
ครับ
ปีหลับสมัครงานไหมอ่ะ
บอกไม่ครับ
ผมมาเป็นเป็นลูกน้องก็ได้ดิ
บอกไม่ครับ
ไม่เหรอ อย่าเวียนมาไล่วันเลยเนี่ยอย่า จะมีไข่ปลาอะไรบ้างเนี่ย
มีอะไรปลาครับ
ปลานะปลาน้ำจืดน้ำเค็ม
กับน้ำจิ้มครับ
อ๋อไม่หลับนะ
ไม่ครับ
อย่า ได้ได้ขอบขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ป้ารับสมัครพนักงานไหมอ่ะ ไม่รับเหรอ อ๋อ ไม่ผมจะมาสมัครที่ป้าเลย
โอ้
ขายดีไหมอ่ะ
ขายได้
ขายได้เนาะ อืม ไม่ผมดูป้าหลายวันแล้วว่าจะมาสมัครที่นี่ป้าไม่รับใช่ไหม
ฮะ
ไม่ไม่รับเหรอ
ไม่รับไปทำอะไรลูกป้าทำคนเดียวได้เลย
อืม อ๋อ
อะไรบ้าง
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับรับสมัครพนักงานไหมอ่ะ
เรียกค่ะ
อืม
ไม่ค่ะ
ไม่รับเหรอ เราจะมาสมัครงานที่นี่อ่ะ
ไม่ได้รับค่ะ
ไม่ไม่ได้รับเหรอ ไม่ค้าน่ารักเราก็อยากสมัครงานที่นี่
พอดีไม่ใช่เจ้าของร้าน
อ๋อ มีแฟนยังครับ
มีแล้วค่ะ
โสดแล้วเหรอโสดไหม โสดเหรอโอเคโสดน่ารักจังสมัครไม่ได้ใช่ไหมที่นี่
ไม่ค่ะต้องไปถามพี่จอมสาขานู้นเลยค่ะ
อ๋อ
ด้านหน้า เป็นร้านอาหารตามสั่ง
อ๋อโอเคครับ ขอบคุณครับผม ป้าครับ
นะคะ
ป้ารับสมัครพนักงานไหม ไม่ไม่รับเหรอ
ไม่รับ
ป้าขายลูกชิ้นใช่ไหม ป้าไม่รับหน่อยเหรอ รับแต่ป้า รับตรงนี้จ้ะ รับตรงนี้จ้ะหมดแรงแล้วนี่
ทีละยุ น้องขายอะไรอ่ะ
ป้ารับไหมอ่ะ ไม่รับเหรอ
ขายจ้างเขาอยู่ขายจ้าง
ป้าไม่รับผม
มามาปัก ปักปักปิด โอ้เดี๋ยวลงผัดข้าวนะ ไปลงผัดข้าวนะหนูผัดนะ
สวัสดีครับ
เนี่ยที่เดี๋ยวหนอเบียร์ทอดแล้วไปไอ
รับสมัครพนักงานไหม ไม่รับเหรอ ไม่จะมาสมัครด้วยเลย ดูไว้หลายรอบเลยที่นี่อะ
บัญชีศูนย์เก้าสามสี่
รับไหมอะ ไม่รับเหรอ ไม่รับไม่รับเหรอรับสมัครพนักงานไหม ไม่รับเหรอ หมดพลังเลยนี้เรา เราดูมาหลายหลายหลายที่แล้วเลยวันนี้ เหนื่อยอะไรอย่างนี้เรา
ที่เราไปดูร้านในนั้นน่ะเอ
ไม่รู้ทำไง ร้าน เอ็ม เค อะตรงไหนอะ ใกล้ๆนี่เหรอ ขายน้ำอะไรอะ ขอน้ำสักแก้วหน่อย สวัสดีครับ การรับสมัครพนักงานบ้างไหม รับสมัครพนักงานบ้างไหม
พนักงาน
พนักงานนี่ช่วยยกช่วยอะไรนี่ ผมจำได้กันนะ
ให้เบียร์จัง
ไม่เบี้ยจ้างเรา อย่าเลยก็ค่อยขนาดนี้อ่ะไม่เบี้ยจ้าง ก็ไม่หลับเหรอ อย่า หลับแต่ก็ให้ผมได้ทำงานบ้างนะ จริงกันเลย ก็ไม่หลับนะ รับสมัครพนักงานไหมอะ รับไหม
พนักงานนั่งอยู่ข้างหลัง
อ๋อพนักงานตั้งอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กลอินท์โสด้วยผมแล้วเจอกันใหม่กลอินท์โส อี พี หน้า งานไม่ใช่หาง่ายๆแต่ผมก็หาได้ <laughs> แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ